เดี๋ยวนะ quest ม่วงตามรอยเลือด ซึ่งเดี๋ยวนะไอ้ตามรอยเลือดเนี่ยมันจะเป็น quest ที่อยู่ข้างนอกเปล่า เกมมันก็ลึกลับซับซ้อนเหมือนกันนะ ตามรอยเลือดที่ยังใหม่นะฮะ เราไปดูดิไปดูข้างนอกดิเผื่อมันจะกดได้นะผมไม่แน่ใจ อ่ะ ไม่ได้ว่ะ นี่ไงอ๋อนี่ไง quest ม่วงเห็นละ นี่นะ quest ม่วงที่เป็นไอ้ม่วงๆเนี่ย ม่วงๆข้างนอกเนี่ยนะเราไปทำ quest ม่วงกันนะฮะ เพื่อจะได้ ตามรอยเลือดตามไปจนสุดเหรอ โอเค นี่ไง ไม่ใช่เหรอเนี่ย ตามรอยเลือดเหรอ เอ๊ะอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม แล้วผมอันนี้คือรอยเลือดใช่ไหมไอ้แดงๆเนี่ย แล้วก็จะรู้ได้ไงวะเนี่ย อันไหนคือรอยเลือดอะเอ่ย ไอ้ม่วงๆอะเหรอใช่ไหม ไอ้ม่วงๆคือรอยเลือดใช่ไหมฮะ อ๋อ เดินไปจนสุดแมปแล้วเดินตามไปเรื่อยๆเหรอโอเค อ่ะผมเดินตามรอยเลือดไปเรื่อยๆนะ แล้วคืออะไรอ่ะมันตีทำไมอ่ะ ดำๆข้างบนใช่ไหมโอเค มันก็ตีบอสอยู่นะ <laughs> มันก็เรากดเอา มันก็ขยันเก็บเนอะเวลเนี่ย ตามรอยเลือดใช่ไหม ดำดำ ดำดำผืนบน ดำดำผืนบนคือตรงไหนนะ เนี่ยเหรอไอ้รอยเลือดแดงๆนี่ปะ บอสโหดแต่ว่า ก็ตามรอยเลือดนี่หมายความว่ามันจะต้องมา มันต้องตีบอลไอ้พวกนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม ผมเข้าใจถูกไหม คือยังไงวะเนี่ย คือผมต้องมาตีไอ้จุดแดงๆที่มันเป็นรอยเลือดอันนี้นะ ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ มันไม่มีสัญลักษณ์อะไรให้ดูเลยเหรอว่าเอ๊ะมันเป็นรอยเลือดหรืออะไรยังไงงง เดินตามรอยดำๆอ๋อรอยดำๆมันคือเลือด อ่ะได้แล้วผมลองดูนะ รอยเดินตามรอยดำๆ ดำๆคือ เดี๋ยว ไม่เห็นมีรอยดำๆเลยอะ ไหน รอยดำๆบนพื้นหรือยังไงหรือรอยดำๆอย่างเงี้ยอันนี้ป่ะ เนี่ย งงนะครับงง คนเล่นงงนะเนี่ย เดินตามรอยเลือดไปยังที่ใหม่ เอาละชิบหายละชีวิต เริ่มลำบากแล้วนะ ไอ้ม่วงๆนี่แน่เลยอะ อ๋อนี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว โอเคเห็นแล้วรอยดำๆนี่ นี่ไงนี่ไงดำๆรอยเลือด คือ เราจะต้องมาทำความเข้าใจกันใหม่นะว่า เลือดที่มันเป็นสีแดงเนี่ยจริงๆตอนนี้คือเลือดมันกลายเป็นสีดำนะ มันก็คือเลือดของ monster นั่นเองใช่ไหมหรือยังไงเอ่ย นี่เดินตามรอยเลือดนะ เลือดมันหายไปไหนหมดละ มันมีจุดแค่นี้เลือดอ่ะ อันนี้ไงนี่ไงนี่ไงเจอละ อีรอยเลือดดำๆนี่ไงนี่ไง โอ้ ยิ่งกว่านักสืบอีกเอ้ยเจอละ เฮ้ยเจอละเจอละเจอละ เดินไปด้านซ้ายแล้วโผล่อีกแมปหนึ่งโอเค แล้วเราระหว่างที่เราเดินนี่คือเราก็จะเจอกับ monster อะไรประมาณนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะ โอ้ยการ์ดบาฟัวแรงมากเลย อยากให้ spoil เดอร์บอกนะครับ spoil มาเลย spoil มาเลย ผมก็ขี้เกียจมานั่งหาเหมือนกันนะ เนี่ยซ้ายมือนี่นะ นี่ใช่ไหมอีประตูนี่นี่ไงเจอแล้ว รอยเลือดนะฮะมา quest เดินตามรอยเลือด เอาไปกันต่อ เอาเลือดหายไปไหนเนี่ยนี่นี่นี่เจอเลือดแล้ว แล้วก็เจอนี่เจอเลือดแล้วโอ้โหไม่น่าเชื่อ ผมเพิ่งรู้นะเว้ยว่าแบบเลือดอ่ะมันไม่ใช่สีแดงมันกลายเป็นสีดำ ไม่แสวงหาเดินตามรอยเลือดต่อเหรอ แล้วนี้เดินไปทางไหนต่อ เออเจอเจอไม่เจอเลือดเว้ยนี่ข้างล่างโอ้ย ตีมอนอีกแล้วนะ ยาวไปนะครับ ไปไปเรื่อยไปเรื่อยยาวไปนะโห เป็น quest ที่ใช้เวลาเหมือนกันนะ ยาวนี่เจอเลือดแล้ว เจอเลือดแล้ว ตามรอยเลือดนะฮะนี่เจอเลือดแล้ว มาแล้วนะเอ้ยใช่ปะวะ ใช่แบบนี้ปะเนี่ย <coughs> ครับผมมีประตูนะ เฮ้ยไม่ใช่แน่เลยอันเนี้ยผมว่าผมเดินมาผิดแน่เลยนะ น่าจะเดินผิดทาง มันน่าจะอยู่ตรงนี้นะรอยเลือดเนี่ย นี่เจอละ เฮ้ยเดินตามรอยเลือดนะ โอเคเจอแล้วฮะ คู่ ไป ไปต่อนะ คือระหว่างทางนี้มันจะต้องแบบ ตีมอนตลอดเวลานะฮะ เข้าแมปซ้ายต่อนะไป <coughs> ยาวๆครับ คือระหว่างทางอ่ะ กว่าจะเดินไปหารอยเลือดได้เราก็ต้องแบบเหมือนตีกับมอนไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ถ้าจำไม่ผิดไปตีกับแอดเหรอแอดมันเป็นบอสแอดใช่ไหมฮะบอสแอดนี่คือโหดไหม เอ ไปต่อนะต้องเจอมอนอีกตั้ง2ตัว3ตัวนะ อือหือ ผมรู้มาเต็มนะ เอาไปไปไป เราแค่เซฟมันไม่ให้ตายนะครับโอเคจัดไปฮะ นี่เจอรอยเลือดแล้วนะครับ อ๋อนี่เราเข้าไปตรงนี้นะ เนื้อเรื่องอย่างฮาเลยเหรอ <laughs> คือมันตลกตั้งแต่ตรงไอ้นี่แล้วตรงที่แบบเดินตามรอยเลือดนึกออกปะ แล้วสมมุติว่าคนเล่นเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าเฮ้ย รอยเลือดอ่ะมันจะต้องสีแดงนึกออกปะเราก็จะมองพื้นว่าแบบ พื้นมันต้องมีรอยเลือดสีแดงนะแต่ปรากฏว่ารอยเลือดมันเป็นสีดำนึกออกปะถ้าเกิดผมถ้าไม่มีใครบอกอะผมก็จะคิดว่าไอ้รอยเลือดที่เป็นสีดำนั้นน่ะ มันคือพื้นที่ <laughs> มันคือพื้นที่แตกนะเอาจริงๆ ผมจะเข้าใจอย่างนั้นนะเนี่ยมันเหมือนพื้นแตกปะเห็นปะผมก็จะไม่ได้รู้สึกอะไรนึกออกปะเหมือนโคลนอย่างเงี้ยนึกออกปะใครจะไปคิดว่ามันจะคือรอยเลือดนะอะไรเงี้ย อันนี้ฮามากอะ กดที่แท่งครับ โอเค กดที่แท่งเอาไว้วาร์ปโอเคครับ เดี๋ยวนะในแมปนี้เราต้องไปตรงไหนนะ ผมเดินเลยแท่งมาแล้วเหรอ ไม่น่าจะเลยนะ นี่ไงกดละ ผมเปิดที่แท่งแล้วนะ ทีนี้น่าจะเป็นจุดม่วงๆอันนี้ป่ะ ผมไปจุดม่วงๆอันนี้นะ ไปหลับจอนนะครับโอเคครับคุณการ์ตูนนะครับฝันดีครับผม ไอ้จุดม่วงๆนี่แน่เลย นี่ฮะจุดใช่ไหมผมก็จะถูกใช่ไหม ลุย มาแล้วนี่สำรวจ อ๋อ นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง quest นะไอ้เกมนี้มันมีเสน่ห์เหมือนกันนะ ได้ครับ แล้วผมลองไปตรงนี้ดู แต่ระหว่างทางเราก็เจอศัตรูนะครับ ครับผม เคฝันดีฝันดี นี่นะแล้วผมมาตรงนี้จุดม่วงๆเนอะ เนี่ยมันเป็นรอยเลือดนะมันเป็นรอยเลือดตามรอยเลือดมานะ โอ้ นี่ใช่ปะวะ ไม่ใช่นะน่าจะยังไม่จบ quest นะอันเนี้ย มันน่าจะ ให้ผมเดานะมันน่าจะไปจุดม่วงๆทุกอันเลยปะ ใช่ไหม ไม่แน่ใจลองดูก่อน ตอนนี้งงผมก็งง ไอ้ quest เดินตามรอยเลือดเนี่ยผมก็เลยคิดว่าผมก็เลยเดาเอานะว่า มันน่าจะเป็นจุด ไม่ชัวร์ว่าเดินทะลุอีก map หรือเปล่านะโอเคงั้นผมลองไปหาจุดม่วงๆอีกจุดหนึ่งก่อน แป๊บหนึ่งนะ นี่ปะ เหมือนจะเดินตามไอ้จุดม่วงๆปะนี่ปะเนี่ยเจอแอดละใช่ไหม เนี่ยเจอแอดละ นี่ไง อ๋อนี่ไงเจอแอดแล้วสู้แล้วนะครับอ๋อนี่ไง อ๋อคือทริคง่ายๆในการแบบ ใช่ไหมเจอแล้วนะ เฮ้ยแม่งโหดจังวะ มันตีแรงมากเลยดูดิ โอ้โห ตีโคตรแรงเลยอ่ะ โอ้บอสคือบอสไม่ไอแอดมันตีแรงมากเลยนะฮะ ตีแบบตีโหดมากเลย ตัวแท้งนี่เอาไม่อยู่เลยนะเมื่อกี้ ถ้าไม่มีฮิวนี่คือจบแน่นอนนะฮะ นี่ก็คือ quest เดินตามรอยเลือดนะฮะ โอ้โห สู้กับแอด1-1อยากได้แอดจังเลย อยากได้แอดคอร์สมาอยู่ในทีมจัง การ์ดดีมากครับ จริงเหรอ ผมเลยอยากได้เลยเหรอ อยากได้เหมือนกันนะ มันจะ drop ของอะไรให้เราไหม ของแบบดีๆอะไรเงี้ย โอ้ย อยากได้ตัวแอดคอร์สมาใช้จัง โชคดีนะผมแม่งมีฮิว อันที่มันแช่แข็งเปิดยังไงให้ได้นะครับ ผมไม่รู้เลยนะ คือจริงๆอะพอมาเปิดเกมอะผมกด10ใบมันก็ได้เลยเนาะ คือมันเหมือนดวงด้วยแหละครับ ไม่ได้มี trick อะไร <laughs> ไม่ได้มี trick อะไรเลยเนาะ คือดวงล้วนๆเลยอะเอาจริงๆ นี่คือแบบบอกตรงๆเลยไม่ได้มี trick อะไรเลยอะคือเหมือนดวงอะครับ วันนี้เนี่ยหมดเวลาลงไปแล้วนะสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็กด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม